อันนี้เรียกว่าเจโตปริยญาณ นะ ปริยญาณมี3ระดับ ระดับฌาน2นะอันนี้รู้แต่อารมณ์ใครโกรธปวดหัว ใครเกลียดเจ็บแสบหัว ใครไม่พอใจแน่นอึดอัดหายใจไม่ออกไม่ได้ไม่ทั่วท้อง นะใครคิดร้ายคิดฆ่าแช่งให้ไปตายเจ็บหัวใจจี๊ดนะ ใครมันไส้สารยานเราจะขึ้นไส้นะ ใครจะถูกเหยียบหยามเลยจะขึ้นไส้จะอาเจียนแล้วก็ใจสั่นวิบนะ ใครหิวข้าวเราก็หิวใครเมาเราก็เมา ใครรักเราก็รักใครนับถือเราก็นับถือใครรักไปชู้สาวเราก็ชู้สาวใครมีความกำหนัดกับเราเราก็มีความกำหนัดฉะนั้น นี่เรียกเจโตระดับต้นระดับกลาง ฌาน2กับ2ครึ่งนะ ส่วนถ้าเป็นฌาน3นะมันได้ยินเสียงกันเลย เขาคิดแต่ได้ยินเขาพูดหมาคิดได้ยินเป็นหมาพูด เทวดาคิดเทวดาพูดหรือว่าใครคิดก็คือพูดอันนี้คือฌาน3จิตเราแปลเป็นว่าเขาพูดแต่จริงเขาไม่ได้ขยับปาก หมาคิดหมาก็ไม่ได้ขยับปากคนคิดเทวดาคิดมันก็ไม่ได้ขยับปาก อันนี้เจโตระดับ3เจโตระดับ4เห็นได้ยินเสียงเขาพูดและเห็นกายทิพย์เขาด้วยนะเคลื่อนไหวด้วย นะเห็นเขาทิพย์ ถ้าเขาพูดถ้าเขาเป็นเทวดาเห็นกายทิพย์เป็นเทวดา เห็นกายทิพย์เป็นมนุษย์เขาก็เป็นมนุษย์เห็นกายทิพย์เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาตายต้องไปเกิดเดรัจฉาน ฉะนั้นถ้าเขาโกรธกุ้มอยู่เนี่ย กายทิพย์ก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเขาทุกข์อยู่กายทิพย์จะเป็นสัตว์นรกนะ ถ้าเขาโลภอยากได้กายทิพย์จะเป็นเปรต ถ้าเขาคิดถึงเรื่องบุญกายทิพย์จะเป็นเทวดา ถ้าเป็นกลางกายทิพย์จะเป็นมนุษย์อันนี้เป็นเจโตระดับสุดท้ายที่พระหันเห็นนะ เห็นกายทิพย์นั้นๆภูมิจิตภูมิธรรมนั้นทรงอยู่นะเมื่อตายปุ๊บเนี่ยนะมันจะใช้ภาพกรรมติคณินิมิต สมมติว่ากายทิพย์เราเป็นเทวดาเนี่ย ถ้าเราตึ้งตายปั๊บเนี่ยนะจิตเราเป็นอารมณ์ธรรมเนี่ยมันจะใช้ภาพกันเห็นสวรรค์ปุ๊บแล้วเราก็ดับไป ที่จริงจิตกายทิพย์เราเป็นแล้วนะ สมมติเราเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมาเงี้ย เราจะเห็นว่ากายทิพย์นะเขาเป็นหมาอยู่นะในกายมนุษย์เนี่ยนะ พอขัดใจปึ้งเขาไปเกิดในท้องหมานะ ฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ย จิตคนนะปรุงแต่งนะโลภโกรธหลงนะยินดีร้ายทุกสุข ไม่ใช่แค่ความคิดกายทิพย์ก็เปลี่ยนภูมิธรรมก็เปลี่ยน พลังงานก็เปลี่ยนเป็นทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีฝ่ายบวกฝ่ายลบ นะฝ่ายให้ฝ่ายจะเอาฝ่ายเบียดเบียนฝ่ายให้ เพราะนั้นเจตนาเป็นกรรม กรรมตั้งแต่ในระบบทิพย์เย็นระบบหยาบ เป็นปฏิสมบัติสายเกิดดับ